ครับสาเหตุสำคัญที่ทุเรียนตายนะครับจำไว้เลยนะครับ คือการรดน้ำเข้าไปอย่างนี้ ตายแน่นอนครับ
อืม
เนี่ยรดเข้าไปอย่างเงี้ย ตายแน่นอน
อืม
อย่างเงี้ย ให้รดอย่างนี้ครับ เนี่ย รดออกชายต้น
รถ จ้ะรถห่างกับมัน
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่มีสปริงเกอร์อย่าไปหวังว่าสปริงเกอร์จะช่วยเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ปักหัวพัดอย่างเงี้ยออกมาจากต้น แล้วฉีดน้ำออกจากต้นไป อย่างเงี้ย ถ้าสำหรับคนมีสปริงเกอร์ฉีดออกไปต้นจะโตเร็ว
อย่าฉีดอย่าฉีดเข้าโคน
ออกข้าง
ใช่ออกข้างอย่าไปฉีดเข้าโคนเพราะว่าทุเรียนมันใหญ่แล้วเนี่ยรากเนี่ยมันเตรียมเน่าแล้วเนี่ย ถ้าเราไปรดอย่างเงี้ยเน่า ถ้าเรารดออกข้างอย่างเงี้ยไม่เน่า และสำหรับคนที่มันขยันใส่ปุ๋ยเคมีเข้าไปกลางต้นเนี่ย
อืม
ห้ามใส่ปุ๋ย
เดี๋ยวต้นมันก็จะตรงนี้ก็จะกลายเป็นปูนซีเมนต์ต้นก็จะตาย นะครับ โอเค เราลดแต่ชายต้นเนี่ยให้ชื้น เดี๋ยวรากเขาก็จะออกมา พอเขาแทงรากออกมาปุ๊บเราก็กลบดินเพิ่มตรงนี้ ออกไปอีกเป็นวงรอบไป
เขาเรียกขยายโคก
ขยายโคนครับ แล้วต้นมันก็จะเป็นพุ่มสวย ครับนี่ง่ายมาก
ขอบคุณครับ
เนี่ยต้นนี้ก็ลดอย่างนี้ ไม่ลดเข้าโคนลดให้ชื้นออกนอก แค่นี้ครับปลูกทุเรียนง่ายมาก ถ้าเกิดเรา ไปมันจะพืชคล้ายๆสกุลเดียวกับกล้วยคือรากวิ่งหาน้ำถ้าเราไปจ่ออย่างเงี้ยเดี๋ยวรากกล้วยก็เน่า
อืม
คล้ายกันครับกล้วยกับทุเรียนคล้ายกัน
ครับ
แต่ว่ากล้วยเนี่ยให้ตัดแต่งให้ใบมันสวยกว่านี้หน่อย ถ้าใบมันเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะมีโรคแบคทีเรียเข้ามาในต้นทุเรียน
อืม
ใบมันจะใบมันเน่าอย่างเงี้ยต้องตัดให้สวยอย่างเงี้ย ต่อไปเราก็จะลดออกข้าง ปีหน้าเราก็กบตรงนี้ เนี่ยครับ กบตรงที่ผมรดน้ำเนี่ย
อืม
กบออกข้างไป แค่นี้แหละครับ อาจจะเหนื่อยนิดนึง เวลาปลูกแต่ว่าปีเหนื่อยครั้งเดียวครับกบออกมาข้างนึง แล้วจะโตเร็ว เราจะไม่ได้ลดเนี่ยครับ เราลดให้ตรงนี้ชื้นไว้นะครับ แล้วก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลย ยกเว้นพื้นที่ที่แห้งแล้งครับ ไม่มีร่มไม้อย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องลดสามวันครั้งนะครับ เพื่อกระตุ้นให้รากออกมาข้าง ในเหยื่อรากเขาจะออกมาตรงนี้ค่ะชายต้นเนี่ย
อืม
แล้วก็เขาก็จะโต
รอบเข่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อย่างเงี้ยดีกว่า การที่เราปลูก สมมุติเราจะปลูกกับเข่งไม้ไผ่เราก็จะไปเจอราราดำในไม้ไผ่กิน ต้นไม้ เนี่ยครับ แค่เราปลูกปักไม้เนี่ยไม้ก็จะเป็นราแล้วครับ เนี่ย ไม้เนี่ย ไม้นี่ก็มีราดำขึ้นละ คือพวกนี้กลัวรามากครับทุเรียน
อืม
กลัวเชื้อรามาก ยิ่งเรากลัวเชื้อรามากเท่าไหร่เรายิ่งต้องเลี้ยงหญ้าไว้เท่านั้น ถ้าเราไปเอาหญ้าออกเนี่ย อ่า ทุเรียนจะแย่ เพราะว่าหญ้ามันก็จะมีไอ้พวกไมโครไลซ่าของมันอยู่ เนี่ยครับ เราลดตรงนี้ให้ชื้นไว้ พวกนี้ก็จะเก็บกับความชื้นได้นาน พวกมะพร้าวสับ ถ้าเป็นหินก็จะเก็บได้ไม่นาน